สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ อยู่กันในเกม Elf Explorer กันนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ย ก็จะมาแจกโค้ดแล้วก็ไปดูภารกิจในเกมกันนะครับ เดี๋ยวไปกันตามได้คลิปนี้เลยครับ ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกัน แล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมผ่านส่วนของ playlist Elf Explorer ได้ใน playlist ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะครับผมอ่ะเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของโค้ดก่อนเลยแล้วกันนะฮะ ก็ไปเริ่มมันที่ Welfare เนาะ ก็สำหรับ Welfare นะครับปลดล็อกตอนเลเวล20 เหมือนเดิมนะครับอ่ะเดี๋ยวเรา กดโค้ดกันนะ ตามนี้นะ ไม่ทันแคปไว้ได้เลยนะครับ อ่ะก็จะเป็นเพชร200นะครับ แล้วก็ชาม 3 ชิ้นนะครับ เป็นแบบสุ่ม random เนาะ อ่ะโอเค เดี๋ยวพาไปดูภารกิจคร่าวๆกันหน่อย ก็วันนี้มี Mystery Box นะฮะ เป็นกล่องโปเกมอนเทพนะครับ3 type ก็จะมีนกวายอีเวทัลครับ แล้วก็ เดียก้านะครับ แล้วก็พาวเกียนะครับ อย่างเท่เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับ preview เนี่ยนะครับ สิ่งที่เราจะได้ก็คือกล่องนะครับ อันนี้จะเป็น Raffle Prize นะ เหมือนจะเอาไว้ใช้ Exchange Item ต่างๆนะครับ 200 เศษนะครับ แล้วก็ได้นี่ครับ นกวายร่างแฟลตนะครับ เป็น Shiny นะ แล้วก็มีได้ เดียก้าได้พาวเกียด้วยนะครับ ก็เป็น UR ทั้งหมด 3 ตัว แล้วก็ได้พวกเศษชิ้นส่วนต่างๆ แล้วก็รวมไปถึงเพชรด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็น ตัวกาชาเนาะ แล้วก็จะเป็นเหรียญ Lucky Coin ไว้แลกของนะครับผมตรงนี้ ก็ในการ เล่นกิจกรรมเราก็จะต้องมีตั๋วตรงนี้นะครับ เป็น Blind Box Raffle Ticket ซึ่งวิธีหา Blind Box นะครับ จริงๆแล้วมันก็เป็นการ exchange กันนะครับนี่ครับ exchange กันไปใช้กันมาใช้ตั๋วตรงนี้ exchange ไป เพื่อที่จะเอามาใช้ในการสุ่ม ซึ่ง หมุน 1 ครั้งเนี่ยจะใช้อยู่ 1 ใบเนาะ แล้วก็ อ๋อมีหมุน นี่ไง1ต่อ1ก็คือใช้ตั๋วสีเหลืองนี่แหละ ที่เราเติมเติมกันอยู่แล้วเนาะ ก็แปลงมาเป็นตั๋ว ticket นี้ได้นะครับผม อ่ะต่อมานะครับก็ เวลาเราหมุนนะครับ มันก็จะมีการสะสมคะแนนนะครับ ซึ่งครบ 10 แต้มเนี่ยมันก็จะเปิดกล่องตัวนี้ได้ มันก็จะเป็นพวกชิ้นส่วน เป็นกล่องม่วงๆเนาะที่เอาไว้ใช้ในการแลกของ ถามว่าไอ้กล่องม่วงๆแลกอะไรใช่ไหมก็ไปที่ Exchange นะครับผม นี่ครับ ถ้าสะสมครบ 2,888 กล่องนะ เศษของกล่องนะครับ ก็จะได้เป็นShiny Yveltal นะ 15 กล่องนะครับ เศษ 15 กล่องแรกเป็นเศษของมิวทูนะฮะ แล้วก็เรคอซ่ากลาดอนนะครับไคโอกาซีการ์ดเซอร์เนอาสกิลาติน่าพาวเกียเดียกา นะครับผม แล้วก็ตัว shard ของนกวายแหละ แล้วก็มีซาลูสนะฮะ ลูนาร่าโซกาเลโอเลซิลัมนะครับเซครอมโอ้ยดีว่ะ แล้วก็มีโอกิฟนะครับ เป็นโอกิฟเบอร์รี่นะครับ มี เศษเทล่า Ability Stone แล้วก็ทองนะครับผมตรงนี้ เอาง่ายๆเลยนะครับ ฟาร์มไอ้จิ๊กซอว์นะครับ มันเหมือนเป็นจิ๊กซอว์เนาะ จิ๊กซอว์กล่องม่วงๆครับ สะสมแล้วก็เอามาแลกไอเทมนะครับ ตามกิจกรรมตรงนี้นั่นเอง นะครับ นอกเหนือจากนี้ครับก็กิจกรรมใหม่ก็ไม่มีนะ อันนี้จะเป็นกิจกรรมเดิมที่อธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับ Flash Sale Flash Sale เป็นตัวไอ้แมลงตัวนี้นะครับ โวคาโลนานะครับ แล้วก็ มีลาติอาร์ตแฟลตแล้วก็มีซาลูดนี่ซาลูดนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ Holiday เป็นมูเกนไดนาเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะ มีอันนี้เพิ่มมานะครับ ก็จะเป็น Limited นะครับ Time Pack นะครับ ก็รับฟรีไปได้นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นการเติมนะครับ ตรงนี้มีทั้ง Daily Pack กับ Weekly Pack นะ ตามนี้เลยนะฮะ ส่วน Force Festival ก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับ ที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับ อย่าลืมมาเล่นกันตรงนี้ ทำภารกิจตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยที่ผมบอกทำภารกิจแล้วก็ ฟาร์มของฟาร์มอะไรไปนะครับ เนี่ย เราก็รับไอเทมไปอย่างเงี้ย ส่ง energy ให้เพื่อนอะไรเงี้ยครับ รับไป ชนะ arena กดกาชาอะไรเงี้ยครับ2 ครั้ง เดี๋ยวผมกดให้ดูก่อนนะ โอ้ได้ SR ด้วยครับ โอ้ได้บูเบอร์มานี่หว่า รับไปนะครับ เนี่ยลองเล่นดูแล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีโอกาสได้เปิด flip ด้วยนะครับ เปิด flip นี่ก็จะมีโอกาสได้กราดอนด้วยนะครับ เป็นนี่ได้เศษของมันนะครับ เป็นดอนแฟลตเอ้ยได้เศษของด้วยนะครับหมดพอดีนะฮะ แล้วก็มีการ เติมนะครับ เติม แล้วก็มีเอา แต้มมาแลกนะครับ หลักๆนี่ผม ถ้าที่ผมมองนะ ผมก็ เก็บไม่น่าจะถึงหลักพันหรอกนะครับเพราะกิจกรรมมันก็บางทีมันก็ต้องเติมด้วย ผมเอาตั๋วกาชาดีกว่านะ ตั๋วกาชา ได้5ใบนะครับผมตรงนี้ แล้วก็เมกาชาร์ดอีก10อัน แลกไปก่อนนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราไปเล่น arena กันดีกว่านะครับก็กวาดล้างได้1ครั้งนะ ตอนนี้อันดับ arena ผมอยู่23นะครับ รับรางวัลก่อนนะ กดไปที่ตรงนี้นะครับอาจจะลองสู้กับใครดีวะเนี่ยโอ้โห สู้กับ 19,000 เหรอ แต่ตัวละครเขาเก่งเหมือนกันนะครับ โอ้ถ้าเกิดเราจะขึ้น อันดับ21เนี่ยเราต้องสู้กับอันดับนี้ใช่ไหม ลองดูก็ได้นะครับสนุกนะฮะ โหตัวละครก็พอกับเราเลยนะ มาจัดไปครับ สู้หน่อยสู้หน่อยไม่ได้สู้นานแล้วนะครับ ก็มาสู้บ้างนะครับสู้บ้างเก็บอะไรบ้างนะครับเก็บแต้ม arena บ้างนะ จัดไปครับผมตรงนี้ เฮ้ยผม auto เหรอ เพราะผมเล่นเอง เฮ้ยมีโอกาสชนะสูงนะเนี่ย เขาเทล่าเป็นธาตุน้ำนะ เรียบร้อย เมทากรอส เจอออร่าสเฟียร์ดีกว่า นี่โอ้โหโคตรเบา โคตรเบาเลยครับผมบอกกันเลยเดี๋ยวขอดู skill ที่ไม่แรงหน่อย โอ้โห skill ที่แพ้ทางยังแรงกว่า เอานี่ดีกว่าโปเกมอน Gen 8ผมเฮ้ย มันง่ายจังวะ โฟลเพย์ โอ้โหเจอเมทัลแมสนะฮะ เฮ้ยเมทากรอสเก่งอ่ะ เอากราดอนมา สับกราดอนกันหน่อยมา โอ้โห อ่ะ ฮู้ แรงอยู่ครับตัวนี้ นั่นแหละ ใช้ได้ อุ้ยกราดอนเหมือนกันเลย โอ้โห อุ้ยโดนก่อนเลยนี่เอาคืนมาหูแต่ของเขาแรงกว่าเราเยอะเลย ลาวาฟูมโอ้โหเรียบร้อยนะฮะ ได้เวลาพระเอกเรามาแล้วครับนี่สุดยอดกราดอนผมแต่ว่าดาวโคตรน้อยเลยโคตรกากเลย <laughs> มา อุ้ยมาครับ นี่อ่ะโดนไปดี Hydro Pump จัด Hyper Beam ไปดอกหนึ่ง จะได้ร้องจากนะครับ เรียบร้อย โห Thunder อีกเวรกรรมแม่งแพ้ทางด้วยเหรอเรียบร้อย <laughs> โอ้โห ตายหาแล้ว โอ้ยดีออกซี่มา มีโอกาสแพ้สูงนะฮะ เดี๋ยวเราใช้ Psycho Boost ดีกว่า นี่ล่ะโดนไปดิเฮ้ยทำไมผมไม่ได้ใช้ Tera วะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยโหลืมใช้ Tera เมื่อกี้แม่งเอ้ยนี่ไง Psycho Boost ดิวพิกโอ้โห ตายแล้วเอ้าใช้ยาได้นี่หว่าลืม โอ้ยเราก็ไม่ได้ สังเกตเลย เวรกรรมไม่ทันแล้ว อ่ะ ศัตรูเหลืออีก2ตัวนะครับเราเหลือ3แต่ว่าก็ล่อยหลอมากเฮ้ยลูคาริโอครับ มาเจอไซโคบูทมา นี่ล่ะมาก่อนได้เปรียบเว้ย เฮือเรียบร้อย นี่แหละวินดี้นี่อย่างเท่เลยผมชอบมากเลย เฮ้ยโอ้โหตีไม่เข้าเลย โอ้โหเจอ skill มืดครับ ประเด็นเขามี skill มืดด้วยอะ แล้วมิวทูเราจะรอดหรอวะ ผมว่ามิวทูไม่น่ารอดนะครับไซสไตล์ เรียบร้อยชนะครับขึ้นอันดับ21นะ <laughs> ได้เหรียญมาหน่อยนึง ผมขึ้นมาอยู่อันดับ21แล้วนะฮะ ก็สามารถสู้ต่อได้นะครับอีก8ครั้งนะ ต่อวันนะครับรางวัลก็ได้รับตามแรงเลย นะครับผมก็ตามนี้แหละ โอเคก็เข้ามาเล่นคร่าวๆนะครับที่เหลือก็อย่าลืมทำภารกิจอะไรกันเยอะแยะมากมาย ซึ่งผมก็ไล่ทำ Daily Quest ของผมอยู่ โอเคนะครับผมก็ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้าบนโซนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ